ราบสบิไดสบายดีพี่น,อแบบน้องแป๊บนึงมาจ้าพี่น้องมากินอาหารทะเลแล้วกกกินย่างกันนะจ้ะพี่น้องกินย่างกันนะจ,จ้ะจู้จูอันนี้คือปลาหมึนกนะจ้ะพี่น้องส่วนอันนี้ก็จะเป็นบาร์บีคิวแซ่บสุดเลิศพี่น้องแต่ก็มีน้ำจิ้มซีฟูดน้ำเด้พี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดเราก็มีนะคะอยูนี้นะขอใส่ซอนมาเด้อพี่น้องเด้อที่นี่โนเวยนะจ้าหนาวๆมาเด้มากินซีฟู้ดกันขึุณลูกสาวไม่อยากว่าประวัติพี่น้อง <c ười> คครอยากกินย่างในทานเจ้าว่าบ่ท่านจ ไฟหอยลินหินลินหินหินบ่แล้วเป็นข่อยจัดการตั้งกระทะเลยพี่น้องนี่ปลาหมึกพี่น้องเบิ่งเด้อข่อยสิกินให้เบิ่งแบบนี้หอยโซ่ไอ้เบิ้งเลิศเลิศน้ำจิ้มซีฟูดหน่อยอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อหูอยสิเห็ดให้พี่น้องได้เบิ้ง สุดยอดอืมแซ,บแซบ่บๆเน,มนีมันกีน้ำก๊า,บบาเขากันได้ดแล้วองเบิงบรยยากอ้วนคนเดียวปั่นลูกมันโปรตีนมันหลายอ,อ,อยืนี่พูดยอดพูดแล้วจะนานแปลวมอาางนี้ ya yeah, ben telit mm hmm. Mm hmm.

หอมพีหน mm ้องลเล่ลเล่ช่ว <we> เนี่ยราร้านนี่สักกแล้วไปปลาหมึกนะเลอมากปลาตัวใหญ่ <me> เกินดปอืมก <flat box. S 3> right, ิดมากน้อ

ขอโทษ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 ลูกซ้ายข่อยลูกซ้ายข่อย,ย,อยอพี่น้อ,องหัวขมำเลยอืมชื่อด๋อยเลยพี่อันนี้นะเ็ดแบบนี้กินแซ่บอีเล่พี่น้องก็แซ่บแซ่บพี่อันนี้นะ

ปลาหมึอกอันนี้คือแสบเลยเน,ะนาะพี่น้องเลยมาเด้อเลิศซี่ฟูดกันือ สาทามไม่ก mm ินดอกุนเนอาไปเรงก็เจอต่เ่อเราเองใช่ยังอคาก็ต้งยอืม Is no. thing. Mm -hmm. yeah. yep. Oh, hello, wait a minute, <laughs> we got a big one here, check this out, <laughs> this is crazy, and this is an articulated bus, that's right, that's a pretty crazy word, now I like to call it an accordion bus, I mean, I don't know if that's official or anything, because the little part here reminds me of the musical instrument, the accordion. Just out. I mean, first of all, look how big they are. I mean, they are really, really long, and it looks like Mercedes maybe makes this one if I look. One, two, two three, Pick up. Pick up, you know, pick up. มันต้องพัดแบบนี้มันแบบเพลนอ๋อหัวใหญ่แท้รุนยน,นั่งตัวนึงก <c oughs> ็ <All right. S 1> ลูกกินเบบอบบโอรตินนะเจ้าฟองกินนะอาหารทะเลอืม โบอยากส่บรรยายพี hmm. mm ่น hmm. okay. so, yeah. okay, um mm ้องความแซ่บปลาหมือกบว่าจะเป็นหมือกสดหรือว่าเป็นหมือกไอแห้งที่น้องสาสากินไล้ไป เขาทานบ่ขึ้นหมู่น้ำหนักขึ้นอ้วนต้องเดินดวนกินเท่านึงนานๆกินเท่านึงสิได้อยู่ก็ตีนได้ ดู mm ่ครพ่อ hmm.

My turn. Good. Mm -hmm. ถูกต okay, so <'Kay. S 3> ้องแซ c บตี o อ i เห i t กินกินอะไรล้างการฮะว่าเสียบทานพี่น้องข้า สุมทานเพิ่นโหกินบ่ bạn บ่คือ bạn ทั้งเนาะบักฝรั่ง lăng, คือ

<laughs> vậy bóng yà yà ba là bà <laughs> ừ, ừ. Ừ. À, ta là mhm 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 จัดไปนี่อันนี้อันนี้ในเห็นครับแม่ทอดของรางี่ยอดอืมอร่อยอ้ยกิน้อายขากินารขนาดเลยโอู้หอ้ยสีขุดไป กินกระโบ๊ะพี่น้องเฮ็ดหลายเพืะกินบ่บ่แจกคนใหม่พี่น้องมาเร็วๆๆเล่าสายท่าแจกแจกแจกอู้ไม่ข้างล่างน่ากินแค่น้อยเปลี่ยนไหมเปลี่ยนได้นะสุดยอด กินคนด้วยพี่น้องเลยกินแล้วก็สิกันค้มนึ่งะอืชุ่ยยอดเดีย๋ดวยควคขาจรู้สึกนะทานบ่ใบเรื่องพี่น้อง แต่เราไดกินไม่ได้เรื่องทานแต่ได้กินเพราะว่าเรามีไฟฟ้าอยากร่างกินแบบอยากย่างอยากบาร์บีคิวกินแบบบ้านๆเท่านั้นพี่น้องแมงดอกไม่อยากมาใส่เตาไฟฟ้านะเจสซมินลูกสาวไข่กรย,ยาาอยากกินแบบเตาห้ามสาธุซัมเมอร์นี่ผัดสีย่างข้างล่างข้างหลังบ้าน เมื่อเนี่ยคุณลูกสาวพาน้องซ้ายกับแม่ไปเล่นเจสกี้พี่น้องน้องเจสซีนเคยไปยแต่ว่าโดนแล้วเพิ่ด้มปเล่นนะจะพี่น้องเอาน้องซ้ายไปฮัดเดนแม่บกอกกล้าล่องแล้วเขายันบ่มมี่เขวยำเขาพี่น้อง บม่อยากขาหักซ้ำสองพอสาวทาเป็นคนนี้ประวัติขาหักอืมเฮ้ยกระเบ้าชือ่อกระสน

ความเค็มท่องเค้กท um, ่องเพลท่องสมสั่งข้าวหนุ่มูเย็นทะลก ตัวกัดงังนเลยเนี่ยขวดต้องยืนเนี้ยพี่น้องห้อ,อ,องกินโอ้ยยายมันลาดเก็บมาหมาลาเก็บอะไรยัยเอรษฐี Nói gì sư ta? Nói gì sư vắt ta? Nói Nói Phụi sư như ta Ách Ây sân Ây bài rồi bà đi lo cảm giác gì Bài Đồn บอกแล้วไงมากับฉันแล้วก็มีแต่ตุดมากับฉันแล้วก็มีแต่ตุดเนะเอาละเด้อยพี่น้องคอยเริ่มอิ่มคอยเริ่มเลือกอืมใส่ไปกินเยอะๆคอยบอกคอยใส่อิ่มตั้งแต่ไม้นั่นละ <c oughs> แล้วอันนี้ใครจะกินเหี่ยวเนี่ยว <c oughs> นี่ <c oughs> อันนี้ทานด้วย ไข่ส <muitas> ีใหลูกสาวข่หุ่นดีอันนี้นี่ะฝีมือของทานชื่อสาวถาดดังก็อันนี้คือทานนะคะได้จากคนผลิตจากทางที่ทำไงานเช่นลูกแต่ฉันอันไ่ช่ค่ะเอามายมด่นเบเตเบเตด่นอืมเออเออเกิดเก

พูดลูกสาวถา,วาวมว่าแม่ถอยยังผักสก่อนพี่น้องคอิเสิร์ตฟังจักล่าดาวนนี่ความหนาวโอ้แต่นี้ก็ล่ะพี่น้องติดลบแปดบวกแปดกับเก้าแต่ว่าการยังไขรกว่าเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่ติดลบห้าเจ็บคนหัวเล็บออกไปข้างนอกแล้วว่าใส่กันหนาวปิดเห็นต่หนนวยตากระซ่างพี่น้องเลยหนาวแห้งไห้หนาวแท่หน้ว,ว่า คตรพวกลกโมบกแต่มันคือบวกสาธาตุก็เรยกว่าปล่อยให้ลูกๆคนเล่นกันแล้วสาวธาตุไปนั่งยู่ห้องมันหองอุ่นพูดแล้วพี่น้องไปว่ามันจะมีหองอไ้สำหรับเปลี่ยนในร่องเท้าวนั่นแะพี่น้องนะหงเปลี่ยนอุปกรณ์ว่า,างไงสาวธาตุน้ำให้าาอะไรแรงเขาแ่นออกยุ่จักคืดในใดดสาวธาตุล้อแบบนี้ลูกสาวคอยหัวหัวขวันแม่น่ะน,นะหัวขวัญสาวาธาตุ ออกไปได้จากประตูพี่น้องเคยหุ้นจักป่ะสองมือก่อประตูแต่ตีนยุ่งเสียบอกบาไว้บาเอาบอเสียงมามาสัน้นนุชจะไปฮับแม่สั้นลูกสาวเสียงเงินตะโกนขึ้นมาว่าด้วยความสาวาธาตุตะโกนตอบกลับลูกสาวบอกว่าอ่าก็หมายคือขอบคุณมากๆแต่แม่แต่แม่แแมความตั้งใจของแม่นะู้ตัวดีว่าแม่วรารอดแม่ต้องกลับย้อนกลับไปแล้วกลับไปเปลี่ยนร่องเท้า ธรรมดาพี่น้องคันค่อยลงไปค่อยหูข้ขาค่อยฮักรอบสองจุกสาวค่อยเพิ่นกระมวนแล่เพิ่นของมากเพิ่นเพิ่นเล่นเปลี่ยนเนาะค่อยเล่นเปลี่ยนเปลี่ยคอยลองจักเถือ่อเออคันสก,กีสก,กีมันเงามันบอดพี่น้องเหยียบทั้งสองคางใส่รองเท้าลงไปมันไหลไปลวดมันสินะเบรกบกะเบรกง่ายอันนี้จักสิเบรก,กง่ายคือใบมีดนี่พี่น้องคูณจักอยู่บ่ไอเจสกีนะคือคือเป็นรองเท้าแล้วก็เป็นใบมีดนี่น้อยอะนะ บไว้พี่น้องแบบนั้นกับบไว้ <laughs> อันนี้คือเจ้ายกเลิกมันบอให้แม่มันบอ <laughs> โอ้ทูสันทักคอยสกินไหมนี่เดิน,นะพี่น้องพอสุดยอดแต่บอกคือยากยากมันจะนิน่มกว่านี่พ่ามันแข็งรสชาติได้จะเนื้อบอกบอกพ่อใจเนื้อ แข็งขอด้ายอันสีเนี่ยลูกสาวขอสีออกแป๊บนึงเล้วจะพิงออกช้องอี้อย่าวางตรงนั้นไปนะเพ้่น,นตลิดม,มามายอดปะมือเปื้อน่นละสั้นลูกเด่นเออสั้นเอชป๊อปเปลี่ยนไะดาเซอร์วิสแค่นมามาโฟเอีนยัยจะจะอัชกม นี่ความสุกพี่น้องมีความสุกในในรูปแบบไหนถ้าถ้าสิเล่าฟังห่อออกไปข้างนอกมาหนาวหนาวบ่าวาเราจะดื่มกาแฟาเอ่ยบ่าวาดื่มน้ำชาเอ่ย <c oughs> สัมผัสกับความอุ่นความร้อนจักหน่อยหนึ่งจะมีความสุขมากนะสําหรับหนานาวนี่นะจ๊ะพี่น้องแต่อันนี้กับเป็นอีกเหนึงค้อกันที่แบบว่าสาวธาดก็ลูกๆได้ออกไปเล่นเจสกี้ก้าเขามาานาะจ๊ะพี่น้องด้ความเน็ดหนาวทั้งสนุกทั้งหนาวเนาะพี่น้อง

ท่ากินแบบกระทันหันเร่งด่วนอาหารทะเลเนี่ยเป็นอาหารที่สาวไานเป็นอาหารโปรดชาวไานเลยแบบพี่นอ้องเพราะว่าจะเป็นชนิดไหนอาหารทะเลเนี่มากสุดชีวิตเลยอะแต่ความมักของสาวไานมันมีในในอาหารซีฟูด้ดมันแฝงไปด้วยอันตรายในร่างกายของสาวาทยหนึ่งเพราะว่าสาวาทยเป็นคนแพ้อาหารทะเลมากๆ เนี่ยคือสาวธาตุกินปลาหมึกมเ mm. มื่อไหร่บะเมนสาวธาตุสิกินลดได้พี่น้องสาวธาตุไปกินยาแก้แพ้สิมพาณาที่ก่อนได้สาวธาตุสมากินเนี่ย mm. บะเมนวาสิตาสิกินนั่นอาหารทะเลตามใจชั้นได้พี่นออ้องบบบะเคยเสียทุกเถี่ยวขันยาอะไร

ซอส kan ดูคัมมายาลปะหันเดบะบอร์ต หน่อยบอกว่าบอกให้เพื่อนกินในผักกาดขาวนะพี่น้องอืมบอกให้เพื่อนกินแ,แต่แตรเพราะผักกาดขาวมันมีกา๊าซพราะว่ากินแล้วน้องจะท้องอืดอ,นะอืโอ้โหเกือบมดพี่น้องดูน้องได้ได้กินอืมเกือบมดไหมอ่ะเนะยอะแมนนามาม่าสกยายัลป์ปะไรกูเน่เฟิร์สซอยลูกซ้ายก่อนพี่น้องโอ้ยคม่ใช่สิล่ะ โอเคนาะพี่น้องเนาะสาวธานนนะกะได้มากากินแบบเร่งด่วนสีเหลืออยู่จากไม่บ้าสาวธานเห็ดตั้งหลยไม่สอง